สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่รู้ภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่านะครับ วันนี้ผมเตรียมส่งมอบรถอีกหนึ่งคันครับผม นะครับ เป็นเจ้ายาริสนะครับ ตัว 1.2 NT ครับ ระบบไฟฟ้านี่กุญแจรีโมทถุงลมนิรภัย 7 ตำแหน่งครับ ไม่รู้ภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่านะครับ นี่ฮะ สวยๆแบบนี้ไปเลยครับ ก็ก่อนส่งมอบนะครับ ผมก็มาดูแลนะครับ ความเรียบร้อยให้กับลูกค้านะครับ ว่ารถทุกคันนะครับ ต้องผ่านมือกบเลยกบบอกให้เลยครับ ผมต้องมาดูความเรียบร้อย มาดูว่าเฮ้ยรถมันขาดตกบกพร่องอะไรไหม พร้อมที่จะส่งมอบหรือเปล่านะครับ คันนี้ก็เป็นตัว 1.2 นะครับ ตัว NT นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 537,000 บาทนะครับ ทุกอย่างเป็นไฟฟ้าหมดครับ นี่ นะครับ มันจะมีอย่างเดียวเลยที่เราเห็นภายนอกก็คือเป็นล้อกระทะฝาครอบนะครับ นี่ฮะ นะครับ ผมก็ติดตั้งอุปกรณ์ทุกอย่างให้ลูกค้าเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ยังไงแล้วนะครับ ลูกค้าอยากได้รถแบบไหนนะครับ ก็โทรหากบได้เลยนะครับ 0863673678 นะครับ บางทีผมอาจจะตอบไลน์ช้าหรือ inbox ตอบช้า ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ เพราะว่าผมตอบคนเดียวผมทำคนเดียวแล้วก็มันไม่ทันจริงๆนะครับเพื่อนๆลูกค้าอยากได้รุ่นไหนอะไรยังไงนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าเวลาทักมาหากบนะ พิมพ์มาเลยครับ รุ่นรถดาวเท่าไหร่อะไรยังไง หรือคุยกันตรงๆได้เลยครับ กบก็ยินดีนะครับ ให้คำแนะนำให้คำปรึกษาเลยนะครับ ตรงนี้นี่ครับ ก็เตรียมให้เรียบร้อยครับนี่ฮะ พร้อมที่จะส่งมอบเลยครับ คันนี้ครับ เดี๋ยวเปิดดูภายในครับ คันนี้ตัวเริ่มต้นนะครับ ก็จะเป็นตัวเบาะกำมะหยี่นะครับ แต่ออปชันทุกอย่างก็มีมาครบครับ ไม่ว่าสวิตช์ควบคุมที่พวงมาลัยอะไรต่างๆ ตรงนี้มีมาครบเลยครับ นี่ ระบบไฟฟ้าครับ นะครับ ตรงนี้นี่ครับ เรียบร้อยดูให้แลให้อย่างดีครับ ตรงนี้ไม่ต้องห่วงเลยครับเพื่อนๆนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังเบาะก็พับได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้พับได้แบบเรียบไปเลยครับ นี่ ตรงนี้ด้านหลังนะครับ เบาะนะครับ ถุงลมนิรภัย 7 ตำแหน่งครับ ก็อันนี้มาเป็นคลิปสั้นๆนะครับ แล้วก็ ให้ดูบรรยากาศครับ เตรียมส่งมอบด้วยนะครับ นี่ตัวนี้ก็เป็น V รอสนะครับ V รอสสวยๆเลยครับ คันนี้ครับ เตรียมส่งมอบครับ กว้างมากเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็มีกระบะนี่ นะครับ อยู่ตรงนี้ครับ ตัวนี้เป็นตัวแคปนะครับ ตัวเริ่มต้นนะครับ ยังไงผมฝากกดติดตามด้วยนะครับ ยังไงไลฟ์นี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ